อันชนใดไม่มีดนตรีการ ในสันดานเป็นคนชอบกลนัก อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะ เขานั้นเหมาะคิดขบถอัปลักษณ์ หรืออุบายมุ่งร้ายฉมังนัก มโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี และดวงใจย่อมดำสกปรก ราวนรกชนเช่นกล่าวมานี้ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้ เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจ บทพระราชนิพนธ์แปลในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 จากต้นฉบับของวิลเลียมเชกสเปียร์ สวัสดีครับ ผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่เอาความเจ็บปวดในใจตัวเอง ไปแปลเปลี่ยนเป็นพลังปรองดองทั้งประเทศ เขาชื่อเนลสันแมนเดลาครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะเข้าใจแมนเดลาเราต้องเริ่มตั้งแต่รากเหง้าของเขา เขาเกิดปี 1918 ที่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อเอ็มเวโซ ชนเผ่าทิมบูในแอฟริกาใต้ โตมาในวัฒนธรรมที่เชื่อคำหนึ่งเรียกว่า อุมบูตู Ubuntu คำนี้แปลง่ายๆว่า ฉันเป็นฉัน เพราะเราทุกคนเป็นเรา คนคนหนึ่งจะอยู่ได้ ก็เพราะมีคนอื่นล้อมอยู่รอบตัว ไม่มีใครอยู่ตัวเดียวแล้วสมบูรณ์ เด็กชายโรลีลาลา ชื่อในวัยเด็กของแมนเดลา เข้าเรียนในโรงเรียนมิชชันนารี ครูชาวอังกฤษก็เลยตั้งชื่ออังกฤษให้ว่าเนลสัน โตขึ้นก็เรียนกฎหมายที่ฟอร์ตแฮร์ แล้วไปทำงานเป็นทนายในโจฮันเนสเบิร์ก เมืองเหมืองทองคำที่มีทั้งความร่ำรวยหรูหรา และกำแพงแบ่งสีผิวชัดเจนอย่างกับขีดเส้น ในเมืองนั้นเอง แมนเดลาได้เห็นกฎหมายที่เขียนขึ้นมาเพื่อแยกคนอย่างโจ่งแจ้ง ระบบนี้มีชื่อว่าอพาร์ไทด์ อพาร์ไทด์ คนผิวดำ คนผิวขาว โรงเรียนคนละแบบ รถเมล์คนละสาย เขตที่อยู่อาศัยคนละโซน สิทธิคนละระดับ เขากับเพื่อนอย่างโอลิเวอร์ แทมโบ วอเตอร์ซิซูลู จึงเข้าร่วม ANC สภาแห่งชาติแอฟริกัน ตอนเริ่มต้นนั้น แมนเดลาเชื่อในการต่อสู้อย่างสันติ เดินขบวน พูด ปราศรัย กดดันด้วยวิธีไม่ใช้ความรุนแรง แต่แล้วปี 1960 ก็เกิดเหตุการณ์หนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตเขาอีกครั้ง ที่เมืองชาร์ปวิลล์ประชาชนออกมาประท้วงกฎหมายพกบัตรผ่าน ตำรวจยิงใส่ฝูงชน มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก หลังจากนั้น รัฐบาลสั่งแบน ANC ขบวนการถูกผลักลงใต้ดิน แมนเดลามองเหตุการณ์นี้แล้วสรุปกับตัวเองว่า ถ้าไม่มีแรงกดดันฝั่งใต้ดินเลย ระบบอพาร์ไทด์คงไม่คิดเปลี่ยนแน่ เขาจึงช่วยก่อตั้งปีกต่อสู้ใต้ดินชื่อ อุมคอนโตเวซิสุเว หอกแห่งชาติ เป้าหมายของปีกนี้ไม่ใช่ไประเบิดตลาดฆ่าคนบริสุทธิ์ แต่ไปทำลายโครงสร้างเชิงสัญลักษณ์ สะพาน เสาส่งไฟฟ้า สถานที่ราชการที่รัฐใช้เป็นเครื่องมือกดคนผิวดำ เขาเดินทางออกนอกประเทศไปหาแนวร่วมในแอฟริกาและยุโรปตะวันออก แต่ในปี 1962 เขาถูกจับ ต่อมาเขาถูกนำขึ้นศาลในคดีใหญ่ที่เรียกว่า RivoniaTrial ในศาลนั่นเอง แมนเดลากล่าวคำพูดที่ดังไปทั่วโลกว่า อุดมการณ์ประชาธิปไตยและสังคมที่เท่าเทียม เป็นสิ่งที่ผมพร้อมใช้ทั้งชีวิตเพื่อมัน และหากจำเป็น ผมก็พร้อมจะสละชีวิตเพื่อมันด้วย ศาลไม่ตัดสินประหาร แต่ตัดสินจำคุกตลอดชีวิต เขาถูกส่งไปเกาะร็อบเบน เกาะเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหินปูนและแรงงานหนัก ห้องขังเล็ก หมอนบาง งานในเหมืองหิน หนังสือถูกตรวจ จดหมายจากบ้านโดนตัดทอน แต่แทนที่เกาะร็อบเบนจะทำลายเขา มันกลับกลายเป็นมหาวิทยาลัยแมนเดลา ที่นั่นเขาฝึก วินัย ความอดทน และการอ่านโลกใหม่ผ่านการสนทนากับเพื่อนนักโทษยาวนานในยามค่ำคืน ในคุก แมนเดลาค่อยๆ เปลี่ยนจากนักสู้ใต้ดิน ไปเป็นสัญลักษณ์ความหวังของทั้งประเทศ เขาเริ่มจากการควบคุมตัวเองก่อน ไม่ให้โกรธง่าย ไม่ตอบโต้ด้วยคำหยาบ ไม่ทำตัวให้ศักดิ์ศรีตกต่ำแม้ถูกเหยียบย่ำ เขาเจรจากับผู้คุมด้วยภาษามนุษย์ จำชื่อคนงานเรือนจำได้ ถามสารทุกข์สุขดิบ ให้เกียรติในความเป็นคน ทำให้คนเริ่มเห็นว่าศัตรูทางการเมืองก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน หลักคิดนี้จะเป็นฐานสำคัญในการเจรจาเปลี่ยนประเทศในอนาคต ว่าปฏิปักษ์สามารถกลายเป็นคู่เจรจาได้ ถ้าเรายอมรับศักดิ์ศรีของกันและกัน ด้านนอกคุก โลกก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ เศรษฐกิจแอฟริกาใต้เริ่มโดนคว่ำบาตร สหภาพแรงงานลุกขึ้นสู้ กระแสเสรีภาพหลังสงครามเย็น เริ่มหันมามองว่าระบบอพาร์ไทด์รับไม่ได้ แคมเปญ Free Mandela ดังไปทั่วโลก รัฐบาลคนขาวเริ่มมองหาทางลง ที่ตัวเองจะไม่พังทั้งประเทศ แมนเดลาถูกย้ายคุกหลายแห่ง จนในปี 1990 ประธานาธิบดีเดอเคิร์กประกาศปล่อยเขาออกมา และยกเลิกการแบน ANC วันนั้นคือวันที่คนทั้งประเทศหายใจพร้อมกันว่า โอกาสมาแล้ว แต่ท่านผู้ฟังครับ ออกจากคุกไม่ได้แปลว่าเข้าประชาธิปไตยทันที สิ่งที่ยากกว่านั้นคือ จะพาประเทศเดินผ่านระเบียงแคบๆ ระหว่างความแค้นของคนผิวดำกับความกลัวของคนผิวขาวอย่างไร แมนเดลาเลือกเดินบนเส้นทางเจรจา เขาตั้งวงคุย CODESA วางรัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดสิทธิพื้นฐานของทุกคน และพยายามออกแบบทางออกที่ทุกฝ่ายอยู่ได้ เขาทำงานคู่กับเดอเคิร์กผู้นำฝั่งคนขาว สองคนนี้บางครั้งก็เถียงกันแรงๆต่อหน้าสื่อ แต่ในใจทั้งคู่รู้ดีว่าศัตรูตัวจริงไม่ใช่กันและกัน ศัตรูตัวจริงคือสงครามกลางเมือง ที่จะทำให้ประเทศพังทั้งยวง ปี 1994 มีการเลือกตั้งหลายเชื้อชาติครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คนผิวดำ คนผิวขาว คนเชื้อสายต่างๆ ต่อแถวยาวเหมือนแม่น้ำมนุษย์ ถือบัตรเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิต ANC ชนะ แมนเดลากลายเป็นประธานาธิบดีผิวดำคนแรกของแอฟริกาใต้ แต่สิ่งที่เขาทำหลังได้อำนาจนั้นน่าสนใจยิ่งกว่า เขาเลือกที่จะรักษาข้าราชการเดิมไว้มาก เพื่อไม่ให้เครื่องจักรของรัฐหยุดทำงาน เขาเชิญเดอเคิร์กเข้าร่วมรัฐบาล เป็นรองประธานาธิบดี ไม่ใช่เพื่อเอาใจ แต่เพื่อบอกสังคมว่า นี่ไม่ใช่การล้างแค้นแบบกลับฝั่ง แต่เป็นการเริ่มต้นประเทศใหม่ร่วมกัน ในปี 1995 มีรักบี้เวิลด์คัพ รักบี้เป็นกีฬาที่คนผิวดำจำนวนมากเกลียด เพราะทีมชาติ Springboks เคยเป็นสัญลักษณ์ของคนขาว แต่แมนเดลากลับสวมเสื้อ Springboks สีเขียวทอง พร้อมหมายเลขของกัปตันทีมผิวขาวออกไปยืนเชียร์ ภาพนั้นทั้งโลกจดจำ มันเหมือนเขากำลังบอกว่า ทีมนี้ไม่ใช่ของคนขาวหรือคนดำ แต่เป็นของประเทศเดียวกัน นี่คือการเมืองผ่านสัญลักษณ์ ง่ายแต่ลึกมาก อีกเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากในยุคแมนเดลาคือ คณะกรรมการสัตย์จริงและสมานฉันท์ TRC มีอาร์ชบิชอปเดสมอนด์ตูตูเป็นผู้นำ แนวคิดของ TRC คือ เปิดไมค์ให้ผู้กระทำผิด มาเล่าความจริงทั้งหมดต่อหน้าผู้เสียหายและต่อสาธารณะ เล่าจนหมด ไม่ปิดบัง ไม่โกหก แลกกับนิรโทษกรรมแบบมีเงื่อนไข แน่นอน กระบวนการนี้โดนทั้งด่าทั้งชม ฝั่งเหยื่อบางคนอยากเห็นการลงโทษหนักกว่านี้ ฝั่งผู้กระทำบางคนกลัวถูกตราหน้าตลอดชีวิต แต่ TRC ทำให้แอฟริกาใต้มีภาษากลางชุดหนึ่ง ในการเล่าอดีตที่ขมขื่นร่วมกัน ไม่ใช่ให้แต่ละกลุ่มเล่าคนละแบบ จนเกลียดกันไม่จบ ด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลแมนเดลารับมรดกยากที่สุดหนังหนึ่งในโลก ความเหลื่อมล้ำสุดขั้ว ระบบการศึกษาและสาธารณสุขที่แบ่งสีผิว คนส่วนใหญ่จนหนัก คนส่วนน้อยรวยสุดโต่ง เขาเลือกเดินทางสายกลาง ไม่โค่นทุกอย่างแล้วแบ่งทรัพย์สินใหม่หมด เพราะจะทำให้ทุนหนีประเทศพัง แต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้คนจนอยู่เหมือนเดิม เขาใช้แผนที่เรียกว่า RDP เน้นของพื้นฐานก่อน บ้าน น้ำ ไฟ สุขอนามัย แล้วจึงค่อยปรับนโยบายการคลัง ให้คุมเงินเฟ้อและดี ไม่ให้ระบบการเงินล้ม แน่นอน มีคนวิจารณ์ว่าเดินช้าไปในการลดความเหลื่อมล้ำโครงสร้าง แต่ทางเลือกของเขาทำให้ประเทศไม่หล่นจากหน้าผาเศรษฐกิจในช่วงเปลี่ยนผ่านที่เปราะบางที่สุด ในฐานะผู้นำแมนเดลาเลือกใช้อำนาจเท่าที่จำเป็น เขาเป็นประธานาธิบดีแค่สมัยเดียว แล้วประกาศวางมือ ส่งไม้ต่อให้คนรุ่นต่อไป เขาเชื่อว่าสถาบันต้องแข็งแรงกว่าตัวบุค